เผยวงจรปิด1ตัวกำนันนกกดปิดเองพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตำรวจ แถลงความคืบหน้าการตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในสำนักงานนายประวีณจันทร์คล้ายหรือกำนันนกโดยได้เปิดภาพเริ่มจากเหตุยิงสารวัตรแบงค์แล้วมี3คนอุ้มสารวัตรศิวกรคือสราวุธชนานัทณรงค์ หลังจากนำร่างมาแล้วทั้ง3นายนำร่างสารวัตรแบงค์นั่งหน้ารถนอกจากนี้4นายได้เข้าช่วย พันตำรวจโทวสินทร์คือณรงค์สราวุธจตุรวิทย์พทรรวมมีตำรวจเข้าช่วย5นายสรุปได้ว่ามีตำรวจที่ให้การเท็จเรื่องการเข้าช่วยเหลือภายในงานมีอาวุธปืนทั้งตำรวจและพลเรือนโดยนายหน่องพกปืนตั้งแต่ตอนต้นงานและ มีนายเด้งปืนเข้าคุ้มครองกำนันมีนายต๋องส่งปืนไหววันนี้ได้ดำเนินคดีกับนายเด้งและนายต๋องเพิ่มเติมทั้งนี้ตำรวจแทบทั้งหมดมีอาวุธปืนแต่ไม่มีใครควบคุมคนผิดจึงเข้าข่ายผิดม. 157สำหรับกล้อง2ตัวเพิ่งถอดบอร์ดออกมาได้1ตัวไม่ได้ใช้งานตั้งแต่23สิงหาคม ส่วนอีกตัวเวลาเดินมาที่ 10:16 น.ทางพิสูจน์หลักฐานสรุปแล้วกล้องตัวนี้กำนันกดสวิตช์ให้ปิด 10:16 น.ตั้งสมมติฐานว่ามีคนมาเตือนกำนันเรื่องจัดงานเลี้ยงวันนี้มีพยานหลักฐานชัดว่ากำนันเป็นผู้สั่งยิงมีลูกน้องยืน cover ทุกจุดแต่ตำรวจต่างทิ้งหน้าที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ต่างเอาตัวรอด